ไหนพี่พี่เอ็มถ้ามันไม่มีนกอีแร้งนะพี่ผมจะแบนพี่อ่ะ ผมพูดแค่นี้แหละ
อ๋อ
อืม
ฟูไม่เจอนกใช่ไหม
ไหนนกไหน
เออ
นกเอี้ยงนกเอี้ยง
โอ้ยนกเอี้ยง
เจอแล้วกูเจอแล้วไปเอาเบ็ด
เฮ้ยไหนพี่เปลี่ยนอะไรให้ผมดิ ผมซิดเบสพี่
กูกูมาเอาเบ็ดแล้ว
พี่ ผมบอกเลยว่าผมหัวฟูลูกโม่ไอ้สัตว์
มานี่มัน
มาเด้ เฮ้ยพี่พี่ไม่เก็บเศษเหล็กเหรอ
ไหน ไว้ก่อนมึงมาเอาเบ็ดกับพี่ก่อน
เฮ้ยไหนไหนไหนพี่อยู่ไหนวะพี่
ต้องใช้ อยู่อยู่นี่อยู่นี่
ไหนไหนไหน
โอ้
พี่
นี่ไงข้างหลังไง
ไหน โอ้ข้างหลังโอ้ยเฮีย
ก็ที่ just became a
กด
sponsor.
กดกดใช้ยังไง
ก็กดเอาไปดีก็กด E ไปดี
กด กด E ยังไง มันโบมีให้มันโบมีให้ขึ้น E
นี่พี่เป็นหมอพี่ยังถือนี่อยู่เลย
อ้าว what the fuck อะไรอ่ะแล้วผมจะไม่ถือไม่ได้พี่อะ โอ้ยพี่หลอกกูแล้วไอ้สัตว์ อุ้ยปลาแล้วอุ้ยปลาแล้วจริงพี่ พี่ดู
ไม่เห็นโว้ย
ปลาคอใหญ่มาหอดแล้ว เออแสบตาพี่พี่ส่งอ่ะ พี่ แสบตา โอ้ย มาทำอะไรอ่ะพี่ตั้งใจหน่อยดิ เฮ้ยพี่ เฮ้ยกวางมันแบบเฮ้ยไม่นะอย่าอย่าทำฉัน
แสบตาเลยมึง
ไอ้ชั่ว เล่นเอาฟิลเฉยเฮ้ยไอ้จ๋ามึงเห็นพี่โจรอย่างนั้นเหรอจ๋า ฮะ เอาปืนมาให้ฉันแกคิดว่าฉันนั้นไม่มีทางต่อสู้กับพวกคนป่าซาไก ใช่หรือเปล่า ฉันเก็บไว้ก็ได้
แล้วมึงเก็บไหม
ฉันเห็นแก่น้ำใจของแก
<laughs> กูว่าแล้วแล้วมึงก็เก็บ
โอ้
<laughs> เอ้ยแต่บอกพี่ดิมันมันปลูกผ่านถุงยังไงวะ
ไม่ได้มันปลูกผ่านถุงไม่ได้
ไม่ได้ก็เฮียแล้วกูเห็นใน TikTok มันถือถุงแล้วมันก็วิ่งแบบวางปั๊บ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 เงี้ย
โอ้ยตายละ เมื่อกี้หนูทิ้งปืนให้พี่ฟูพี่ฟูก็ทิ้งปืนให้พี่การที่
เนี่ย เนี่ย ทิ้งอะไรพี่การแกใช้ปืนไม่เป็น
ฟังก่อนว่าพี่ฟู
ไม่ฟังกูไม่ฟังกูไม่ฟัง
ไม่สเปซ
เฮ้ยไม้ตรงนี้มันสวยจังเลยขอตัดได้ปะ
ไม่ได้
ว่าทำไมอ่ะ
หนูจะทำทางเข้า
นี่นี่
โอ้ย
นี่
พี่หนูกำลังพยายามทำให้พวกพี่รอดแต่พวกพี่อยากจะตายกันอะมีเฟ
นี่
ครับ
ซนั้นอยู่
มึงไม่ต้องเด็กแต่ข้าวโพดกูเนี่ยไปไหนพี่พี่พี่มึงวางเตามึงไม่บอกกูกูจากวางตรงไหนพี่
เตียงฟูสคริปต์วันครับ
เดี๋ยวหนูแก้ให้
มันต้องเอามาวางตรงกลางตรงแกลนผากพี่มันจะได้เติมออโต้โอ้ยรู้เรื่องรู้ราวเลย เล่นมาก็ตั้งนานไม่รู้เรื่องรู้ตด เออจ๋าจ๋ามาเลยให้พี่หน่อยดิพี่ใจจะขาดแล้ววะ
อัพแคมป์ก่อนอัพอัพแคมป์ก่อนอัพแคมป์ก่อนเดี๋ยวรื้อให้เลย
น้ำลายฟูมปากไปแล้วเหรอ
เร็วเร็วเร็วดิจ๋าไอ้เหี้ยเอ้ยกูจะ
ไม่มันต้องอัพแคมป์ก่อนมันถึงจะรื้อได้ เอาชุดเกราะไหมอ่ะ
เอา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 มานักตกปลาต้องการ เออพวกคนไปหาของหาของเขาไม่ค่อยใช้กันหรอกน้องจ๋า
เลอ
ใช่ใช่
คนออกไปรับตีนไม่ต้องใช้เหรอ
ไม่ต้องใช้อุ้ย
หนูไปหาเล่นบ้างค่ะเห็นแล้วอยากเล่น
คนเก่งคนเขาเก่งแล้ว คนตกปลาเนี่ยควรได้รับการป้องกันเพราะไม่เคยออกไปสำรวจโลกภายนอก
อุบาทจริงๆเชียว
ขอโทษเด้ออาบาไน
เป็นเด็กนะ
มือนี่เฮาบ่สังตูบ่กลัวไผแล้ว
พี่ไปหาหู
อาบาไน ไอ้เชี่ยนี่มันท้าทายโกโจ เฮ้ยผมอยากได้เกาะเพชรอ่ะ
อ่า
อันนี้เพอเจอ
เห็นเปล่า
ปูปูปู
มันมันจะมีคนว่าไงพี่
ดูดูดู
ดูอะไรพี่อ๋อเล่นบาส ไหนพี่ไหน อะไรพี่
เอ็มมันเป็นยาอ่อนพี่ฟู
พวกว่างเอ้ย
โอ้โห นี่ไม่ถ้าถ้าไม่ติดว่าเป็นพี่นะพี่ เดี๋ยวเอาหมัดดุนๆเข้าหน้าแล้วนะอันนี้ผมพูดตรงๆนะไอ้เหี้ยเห็นกูหลอกง่ายก็หลอกให้กูดูอยู่นั่นแหละ
เนี่ยกูไล่ตบกับม้ากูไม่มีเกาะเนี่ยไอ้บ้าที่ตกปลาอยู่บ้านคนเดียวนะแม่งมีเกาะใช้มึงดูดิ
เอ
ความยุติธรรมอยู่ไหนเนี่ย
้ยพี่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 ถ้าไม่มีผมพวกพี่อดข้าวนะเอาพี่คิดดูกองทัพมันต้องเดินด้วยท้องพี่ชายสุภาษิตมันก็บอกไว้อยู่เออเงยหน้าเห็นไหมมันถึงมันถึง
<laughs> กูเหงยหน้าทำไมกูเห็นแต่เพดานวะเนี่ย
อันนี้กวนตีนเหรอพี่
<laughs> อะไรอะ
<laughs>
หนูฆ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวหนูเรียก
ได้เลย ต้องเรียกพี่บอกว่า แบบนี้นะเรียกพี่แบบนี้พี่โบตาตีดคิดถึงพี่โบเออต้องอย่างนี้ด้วย
มันนี้หนูไม่เรียกแล้วอืมหนูอุตส่าห์จะหาของให้
ยืมหน่อย
เออพี่ต้องพูดเสียงสตีทให้ผมฟังก่อนพี่
ใครใครยิงปืนจิ้วจิ้วหน่อยครับพี่ฟู
ขอลงอาคมก่อนด้วยนะโมด้วยปืนแห่งนี้ใครที่ถือครองจงปกป้องและรักษากลับมาด้วยความปลอดภัยเอออาเมนสาธุ
ทิ้งลงมา
ไปพี่เห็นไหมลอยฟ้าด้วยพี่มึงดูดิ
รักษาอะไรรักษาพี่
โอ้เยสเคศักดิ์สิทธิ์แห่งโคตรขลังไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยเชี่ยแม่งศักดิ์สิทธิ์ แม่งลอยฟ้าด้วยเป็นไงพี่
ใครยังไม่มีถุงยาง
หนู
ผมผม
หนูอยากได้
เอ้เอ้ยแกไม่ต้องเอาหรอกมาให้ฉันฉันจะเก็บปลา
มึงตกปลาอยู่บ้านเฉยๆเอาถุงอีก นี่
กูจะออกเกมแล้วไม่มีใครได้ไปทั้งนั้น <laughs> กูจะเก็บศัตรูด้วยให้พวกเองอดตาย <laughs> ก่อนออกเกมพวกแกจะต้องทรมาน <laughs> เคียรีบมาตุนศัตรู
เอ๊ะรู้แผนละ รู้แผนละเสร็จกู
พวกแกจะไม่ได้ได้กินอีกต่อไปเพราะว่าพวกแกจะต้องอดอยากพวกแกจะต้องสำนึกไว้ว่าพวกแกนั้นจะไม่มีเชฟนี่ <laughs> แล้วก็มาทำเป็นขี้ให้หมดนี่ <laughs> นี่เด็กเกียนอะเด็กเกียนอะรู้จักเด็กเกียนไหมเอาหนังหมาป่ามาด้วยเอามาให้หมดอะไรพี่เอ็ม
ได้ยัง
เป็นพ่อพี่เลยอะ นี่ไงขี้เต็มไปหมด ไหนๆก็ไม่อยู่กันแล้วโลกใบนี้มันเฮงซวยเด็กก็แม่งไม่ยอมช่วย
ไม่ไม่โลกไม่เฮงซวยมึงต่างหากที่เฮงซวย
นี่เด็กก็ไม่ยอมไปช่วยเด็กเขาขอความช่วยเหลือ มานานแล้วสามสิบสี่วันหิวจนตายแล้ว ไส้กิ่วหมดแล้วนี่ไงตัดไม้ทิ้งเอาเอาสองคนนั้นกำลังแบบตั้งใจสู้เพื่อเราอยู่เราก็ต้องตั้งใจตอบแทนเออนี่นี่เราทำเพื่อบุคลากรในอนาคตเลยนะเนี้ยพี่ลีลีอุ้ยเกมสนุกนะเกมเนี้ย
ไม่มี
พี่สุดยอดเลยโอเคเอาเสร็จแล้วนะเออเดี๋ยวผมออกก่อนใครจะเล่นต่อก็ตามสบายนะ
โอ้ปลูกบ้าน
ดีดตัวก่อนละ
สุดเป๊ะ
อ่า
เออตามไปพี่บ้านผมจัดเรียงไว้เรียบร้อยแล้วปกป้อง
อืม
บ้านดีๆอ่ะ